Coolsculping นะครับ เสร็จแล้วก็จะไปทำอีกหนึ่งโปรแกรมครับวันนี้นะฮะ อีกหนึ่งโปรแกรมของเราคืออะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นตัว M Sculpt นะคะ จะช่วยยกกระชับ ก็คือจะสร้างซิกแพคแล้วก็ลดน้ำหนักไปในตัวด้วย แต่ถ้าคนไหนที่แบบว่ามีหน้าท้องค่อนข้างเยอะก็จะแนะนำให้ทำควบคู่กันทั้งสองโปรแกรมเลย มันก็จะเห็นผลค่อนข้างชัดเจน
แต่มันก็เหมาะมากในช่วงนี้นะครับฟิตเนส่ก็ปิดนะครับ
ใช
อย่างน้อยคือต้อง มาเอาออกบ้างนะครับ ก็คือว่าโปรแกรมพวกนี้มันจะช่วย
ค่ะ
เพิ่มเขาเรียกว่าระยะเวลาในการเผาผลาญของเรานะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับ ยังไงก็ ลองมาทำกันดูนะครับ
อ่าฮะ
มีปัญหาตรงด้านข้าง
ด้านข้าง
ใช่ครับฟิตเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยลง
ใช่ไหมครับ
ก็เลยต้องมารบกวนพี่หมอ
ได้เลยครับก็คือน้องอาร์มอะ
ให้ตัวช่วย
ออกกำลังกายเยอะมากแล้วครับตอนนี้หุ่นดีมากเลยแต่ยังเหลือตรงส่วนมากของผู้ชายเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยจะเหลือทั้งสี่ข้างกับด้านติดด้านหลังนะครับหรือว่าอาจจะเหลือท้องด้านล่างนิดนึงเป็นเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสลายไขมันด้วยความเย็นนะครับผมเจ็บไหมครับ
ใช่ครับ ตอนเจ็บอาจจะอึดอัดช่วงแรกๆใช่แต่ว่าสำหรับอาว่ามันไม่ได้เจ็บอะไรนะฮะ
อึดอัดช่วงแรก ครับ
ตอนนี้สบายๆแล้วครับ
สบายๆเลยครับถ้า5
อ่า
นาทีแรกอะนะครับจะรู้สึกอึดอัดนิดนึงหลังจากนั้นเนี่ยมันจะดูดขึ้นมาแล้วเราจะใช้ความเย็นในการทำลายสลายไขมัน
ใช่ ใช่ครับ
ไปนะครับผมจะเห็นผลหลังทำอาจจะมีบวมๆนิดนึงนะครับผมวันรุ่งขึ้นก็สบายทำกิจวัตรอะไรได้ทุกอย่างปกติเลย
สบาย ออกกำลังกายได้ปกตินะครับ
ได้ปกติเลยครับก็เลย
ก็คือถ้าเราวิ่งเนี่ยมันก็จะ firm
ยิ่งเสริม
ทำให้ ยิ่งเสริมให้เรา firm เร็วยิ่งขึ้นเรียกว่าเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วใช่แล้วก็สบายคือแบบมาให้เรียบร้อยแล้วก็เช้ามาก็วิ่งยก
firm ขึ้นใช่ครับ สบายด้วยมั้ง
weight ปกติก็ทำให้เรา firm
firm ขึ้น
เร็วขึ้นนะครับ
ครับผมอันนี้มันจะเหมาะสำหรับคนที่เหลือเป็นเฉพาะที่เป็นจุด
บางจุด
ใช่หน้าท้องด้านข้างผมผู้หญิงส่วนมากทำตรง
แล้วเป็นต้นแขน
ใต้ต้นแขนท้องแขนนะครับ ครับผมแล้วก็ที่ตรงไหนนะต้นแขน
ค่ะนอกค่ะ
ปีก ขา
อ่า
ขาข้างในขาข้างนอกของผู้หญิงนะครับแต่ผู้ชายเนี่ยจะเน้นหน้าท้องเป็นหลักเลย
แล้วก็ใครที่แบบไม่ชัดซิกแพคไม่ชัด อันนี้ก็ช่วยได้นะฮะเพราะว่ามันทำให้ไขมันอ่ะสลายไปแล้วก็เล่นซ้ำทำให้มันชัดขึ้นนะครับก็ลองมาดูกันนะฮะแล้วเดี๋ยวก็มาลองดูว่าสิ้นเดือนนี้ผมมีถอดเสื้อด้วยนะฮะก็เลยต้อง
ใช่ครับ ใช่ โอ้พี่ฉากนี่
ไปครับก็เลยต้อง
ต้อง ฟิตเต็มที่
ใช้ตัวช่วยครับผมเพราะว่าลำพังตัวเราก็ฟิตหนักแล้วก็ต้องใช้ตัวนี้ช่วยเสริมเข้าไปทำให้มันเร็วยิ่งขึ้นนะครับผม
เสริม ยิ่งดีขึ้นครับผมจะเห็นผลเต็มที่ประมาณ1-2 เดือนครับแต่ถ้าสมมติพอ1 เดือนเนี่ยบางทีบางคนที่มีเยอะๆเนี่ยอาจจะยังไม่เต็มยังไม่ได้ผลที่เราต้องการเราสามารถทำซ้ำได้
อ๋อทำซ้ำได้
ทำซ้ำได้ครับผมไม่เจ็บครับสบายสบาย
เพราะว่าบางคนเขาแบบว่าไม่ได้ออกกำลังกายไงออกนานๆที่ออกกำลังกายคือตัวนี้ก็เข้าไปช่วยได้แล้วก็มาทำซ้ำๆก็ทำให้
ช่วย
เรียกได้ว่าหาย
ดีลดลงครั้งหนึ่งจะลดลงประมาณ30%
ดีขึ้นลดลง 30% ถือว่าเยอะมากนะสำหรับ
เยอะนะครับเพราะถ้าคนที่มีเยอะๆลงไปพอสมควรเลยครับ
ใช่ ที่ช่วยได้ยังไงก็ลองมานะครับผมที่ยูเนตคลินิกครับ
ครับก็เดี๋ยวยังไงเดือนหน้านะเราเจอกันอีกที
เดือนหน้าครับผมเจอกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
นะครับผม
ก็ฝาก หรือจะดูละครด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับ
อย่าลืมนะครับ
วันที่
13 กุมภานะครับเป็นตอนแรกนะครับทางช่อง
กุมภานะครับ
5 นะครับเป็นละครน้ำดีอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นละครสะท้อนสังคมนะครับในมุมดีๆนะครับแล้วก็มี เรียกได้ว่ามีสิ่งที่หลายคนเนี่ยไม่เห็นนะครับอย่างคุณหมอก็มีในเรื่องนะครับเป็นแพทย์อาสานะครับใครอยากรู้ว่าแพทย์อาสาทำงานกันยังไงออกตรวจพื้นที่ยังไงนะครับก็ในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ทหารเรือ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับเพราะว่าวันที่ 13 เนี่ยเป็นฉากเปิดตัวเรือ
อ
เปิดตัวทืหารด้วยนะครับเรียกได้ว่าครบรสแน่นอนครับ
ม โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวไงพบกันนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ